เอานะฮะก็สวัสดีเพื่อนๆในช่องคุณทาโร่กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงดาวอาถรรพ์เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในอย่างหนึ่งที่หลายคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยผมเคยเจอดาวอาถรรพ์นะเราเคยเจอดาวอาถรรพ์นะอะไรเงี้ยนะครับก็มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับจริงๆคลิปนี้ก็ไม่มีสาระอะไรเลยนะถ้าเกิดใครแบบกำลังหาสาระการเล่นเกมหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็ปิดคลิปไปได้เลยนะครับอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวแล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะผมเนี่ยสงสัยพอสมควรนะครับก็เลยได้นั่งคิดดูว่าเฮ้ยไอ้ดาวอาถรรพ์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็จริงๆมันมีจริงหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวเราลองมาแบบ ฟังผมดูแล้วกันนะครับสำหรับใครที่แบบหาสาระผมบอกเลยนะว่าปิดคลิปได้เลยมันไม่มีสาระอะไรเลยนะครับโอเคครับสำหรับดาวอาถรรพ์เนี่ยเพื่อนๆน่าจะรู้สึกสงสัยว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นนะครับแล้วมันเกิดขึ้นเหมือนมันจะเกิดขึ้นจริงๆใช่ไหมทั้งที่แบบเฮ้ยมันก็คือการกด1เกมปกติใช่ป่ะ โอเคแล้วดาวอาถรรพ์มันจะเกิดขึ้นตอนไหนครับ มันก็จะเป็นตอนที่เพื่อนๆกำลังจะขึ้นคอนกำลังจะขึ้น Supreme ใช่ไหมและยิ่งเป็นดาวที่เพื่อนๆยังไปไม่ถึงเช่นเพื่อนๆอาจจะเคยแบบ เราเล่นเต็มที่เนี่ยเราได้20ดาวนะแต่ตอนนี้มันคือการที่เราจะขึ้น30ดาวเว้ยมันจะรู้สึกนะครับว่ามันคือดาวอาถรรพ์แน่ๆนะครับเพราะอะไรมันถึงเป็นแบบนั้นนะครับส่วนตัวนะที่ผมแบบลองคิดดูนะครับผมมองว่าจริงๆมันไม่ได้มีจริงหรอกดาวอาถรรพ์นะครับเพียงแต่ว่าเราจดจ่อกับดาวนั้นพอสมควรใช่ไหม เช่นเราไม่เคยขึ้น Supreme นะครับเราแบบโอ้ยดาวที่49แล้วกดตานี้เราขึ้น Supreme แล้วนะครับเป็นครั้งแรกที่เราจะขึ้น Supreme มันเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันกดดันนะครับมันกดดันนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่เคยขึ้นไง เวลาที่เราชนะมารัวๆปุ๊บแล้วเรากำลังจะขึ้นแบบ Supreme อะไรเงี้ยนะครับเราจะรู้สึกว่า เราจะมีความกดดันแล้วมันทำให้เราเล่นเสียฟอร์มนิดนึงนะครับแล้วพอเจอสถานการณ์ที่แย่เราจะรู้สึกแบบ ใจเสียได้ง่ายกว่านะครับได้ง่ายกว่าดาวทั่วไปเนาะและยิ่งเป็นดาวที่เราแบบสูงขึ้นอ่ะถ้ามันเป็นแบบเราเคยขึ้นคอนอยู่แล้วอะไรเงี้ยแบบเราขึ้นคอนได้ทุกซีซั่นปกติอยู่แล้วนะครับเราก็จะรู้สึกว่ามันก็เฉยๆนี่หว่าเราก็แค่แบบกดไปตามปกตินะครับพอเจอสถานการณ์ที่แย่อะไรเงี้ยเกมที่แย่อะไรเงี้ยเราก็จะ ไม่ค่อยวิตกกังวลว่าแบบเราจะแพ้แล้วอะนะครับแต่พอเป็นดาวที่มัน rank สูงขึ้นมาหน่อยนึงนะอย่างเช่นดาวที่กำลังขึ้น Supreme เราจะรู้สึกว่า ตอนนี้เราจะแพ้นะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เกิดขึ้นกับผมเช่นกันนะ ประมาณแบบถ้าต้นซีซั่นเนี่ยกำลังจะขึ้น Supreme ผมก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันก็กดดันอยู่นะตานี้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตาที่ขึ้น100ดาวเนี่ยคือแบบโหเก่งพอสมควรนะครับเก่งกว่าแบบขึ้น Supreme เยอะมาก แต่ก็นั่นแหละครับจริงๆแล้วมันเกิดจากความกดดันแล้วก็ความใจจดใจจ่อของเรากับดาวนั้นด้วยนะครับเพราะมันเป็นภาพที่เรามองเห็นชัดไงเราอยากขึ้นใช่ไหมแล้วเกิดเป็นดาวที่ 45 46อะไรเงี้ยเราก็ยังแบบ มันก็ ยังไม่ขึ้นนี่นะอะไรเงี้ยเราก็จะมีความรู้สึกกดดันน้อยกว่านั่นเองครับ มันส่งผลให้เราเล่นผิดฟอร์มหรือเราไปโฟกัสมันมากจนมันจำภาพได้นะครับจริงๆมันก็แค่หนึ่งเกมปกตินั่นแหละนะครับไม่ได้แบบอาถรรพ์เกิดขึ้นจริงๆนะ แต่ด้วยฟอร์มด้วยความกดดันด้วยอะไรต่างๆทำให้เราโฟกัสมันมากขึ้นครับแล้วก็เล่นผิดฟอร์มด้วยอะไรด้วยนะครับทำให้เราแบบมีโอกาสแพ้มากขึ้นนั่นแหละนะครับ พูดง่ายๆว่าเราจะไม่ใช่ตัวแบกในตานั้นนะครับ <laughs> ซึ่งปกติในตาอื่นเราอาจจะแบกมาไงแต่พอเป็นตานี้เรารู้สึกกดดันเราอาจจะไม่แบกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความกดดันก็เป็นเรื่องสำคัญนะจริงๆมันไม่ได้เกิดขึ้นกับดาวอาถรรพ์เพียงอย่างเดียวนะครับมันยังเกิดขึ้นในการแข่งในการเล่นกับแรงสูงๆหรือว่าอะไรอื่นๆก็ตามนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆละความกดดันได้นะครับเพื่อนๆก็จะเล่นเข้าฟอร์มแล้วดาวอาถรรพ์ก็จะหายไปนั่นเอง แต่ก็นั่นแหละครับถ้าเพื่อนๆไม่กดดันนะครับ เพื่อนๆคุมสภาพจิตใจได้ดีเนี่ยผมมั่นใจว่าเพื่อนๆก็จะ ก้าวผ่านดาวสูงๆขึ้นไปเรื่อยๆได้นั่นเองนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆก็พอดีแบบนึกได้ไงว่า สงสัยเหมือนกันว่าดาวอาถรรพ์มันจริงๆมันมีจริงไหมหรือเป็นเพราะอะไรนะฮะประมาณนี้นะครับยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนครับบ๊ายบาย